มะเร็งเต้านม การรักษาด้วยการผ่าตัด เสนอ อาจารย์ยุทธนา นุ่นละออง จัดทำโดย นางสาวชนิกานต์ บุญวาท ชั้นปีที่สอง เลขที่สิบหก มะเร็งเต้านมเป็นเนื้องอกที่พัฒนามาจากเซลล์เยื่อบุผิวในเนื้อเยื่อของเต้านม ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดมะเร็งเต้านม ในผู้หญิงที่มีอายุน้อยจะมีความไวต่อการเกิดมะเร็งเต้านม โดยยีน บี อาร์ ซี เอ วัน และ บี อาร์ ซี เอ ทู ซึ่งเป็นยีนที่กดการเกิดมะเร็ง ในผู้หญิงที่มีประวัติในครอบครัวเป็นพาหะ หรือมีปัจจัยส่วนบุคคล จะทำให้มีความไวต่อการเกิดมะเร็งเต้านมเช่นกัน กระบวนการผ่าตัดที่ทำกันทั่วไปสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านม มีดังต่อไปนี้ Breast Conserving Surgery หรือ บี ซี เอส บี ซี เอส คือการผ่าตัดเอาเนื้องอก เนื้อเยื่อส่วนที่เป็นมะเร็งออก และอาจจะมีเนื้อดีบางส่วน รวมถึงต่อมน้ำเหลือง สำหรับผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกจะมีเนื้องอกขนาดเล็กกว่า ห้า เซนติเมตร จากการศึกษาข้อมูลย้อนหลัง ผู้ที่ป่วยด้วยมะเร็งเต้านมจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบหก คน พบว่าผู้ป่วยที่หวังจะหายขาดจากมะเร็งนั้น ได้รับการผ่าตัดแบบ บี ซี เอส ทำให้ผู้ป่วยลดความกังวลและภาวะซึมเศร้าลงได้ ต่อไป Skin Sparing Mastectomy หรือ เอส เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เป็นการผ่าตัดที่เลาะเอาเฉพาะเนื้อเยื่อของเต้านมที่อยู่ใต้ผิวหนังออก โดยเก็บรักษาผิวหนังที่ห่อหุ้มเต้านมเอาไว้ และเสริมเต้านมใหม่แทน จากการสัมภาษณ์ผู้ป่วย นักวิจัยพบว่าการผ่าตัดเต้านมโดยเก็บรักษาหนังที่หุ้มเอาไว้ แล้วศัลยกรรมตกแต่งเสริมเต้านมให้ผู้ป่วย ทำให้เกิดความงาม สุขภาพกายและจิตใจของผู้ป่วยดีขึ้น ขอบคุณค่ะ